มาฟังเสียงเครื่อง 2.4 ปี 2019 นะครับ คันนี้ ทำหน้า ROCCO มาด้วยนะฮะ สวยหล่อๆเลยนะครับน็อตรถเดิมนะครับคานเดิมนะครับ LR อยู่ครบหมดฝากระโปรงแท้โตโยต้าหม้อน้ำเดิมนะครับ เดี๋ยวผมชักให้ชมกันนะครับ รถไม่มีไอเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ TOYOTA REVO 2.4 ปี 2019 นะครับ สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมที่ร้านประมวลออโต้ทับสแกนนะครับ หรือโทร 0656974478 ครับ